สวัสดีค่ะพบกับช่องหอมตันละกัน Channel วันนี้ข้าวหอมนะคะก็จะมารีวิวของเล่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนละกันแช่
นี่ วันนี้นะคะข้าวหอมก็จะมารีวิวของเล่น แม่ของข้าวหอมนะคะ ก็ให้ซื้อของเล่นคนละ2 ชิ้นค่ะ ข้าวหอมนะคะก็เลยเลือกของเล่นชิ้นนี้มาค่ะ เราจะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าพวกเราซื้ออะไรมากันบ้าง ก่อนที่ข้าวหอมจะแกะนะคะ เรามาเป่ายิงฉุบกันเลยก่อนเลยนะคะ ว่าใครจะได้เป็นคนแกะคนแรก มาเป่ายิงฉุบกันเลย ยางยิงยางและการเป่ายิงฉุบ ว้ายค่ะกัปตันนะคะจะได้แกะคนแรก เรามาดูของกัปตันกันเลยดีกว่า กัปตันนะคะก็จะแกะชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะคะราคา100 บาท มีปืน มีอะไร
มีที่ จับขังคุก
แล้วก็มีแว่นตา แล้วก็มีวิทยุ
มี
แล้วก็เป็นกระบองแล้วก็
กระบอง ไม้กระบอง ที่สองเท่ากันหนึ่งกันไกล
ที่สองกรรไกร แกะกันเลย นี่นะคะ อันนี้คือปืน เราจะมาดูวิธีการเล่นดีกว่า กดดันลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ยิงตรงนี้นะคะ ก็จะมีเสียง เรามาเอาอันอื่นก่อนเลยดีกว่า แกะยากมากเลยค่ะ อย่างแรกของเรานี้นะคะก็คือแว่นตา ว้าว อันต่อไปกันเลยค่ะ
ไม้กระบอง หรือว่าอะไร ใช่เหรอ เอ้ย
ส่วนอันนี้ คือที่จับโจร
นี่ก็เอาออกได้นะคะเดี๋ยวเรามาจำลองเล่นกัน
<laughs> ข้อมันใหญ่
จับได้แล้ว จับคุก วิทยุ
อันนี้ก็คือวิทยุนะคะ
อันนี้มันหมดยางแบนๆเลยนะครับ <laughs> ไม้กระบอง
อันนี้ก็คือไม้กระบอกนะคะ อยู่ไหน มันส่งกัน อันนี้ก็คือที่ส่องทางไกลนะคะ อันนี้คือ surprise box นะคะของ Jurassic World อันนี้ก็จะให้ลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหน
อันนี้คือเจอให้เขาครับ เจอสีขาว
เราลุ้นว่าจะได้ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี
แล้วก็ตัวนี้
้ เรามาแกะก่อนเลยนะคะว่าจะได้ตัวอันไหนมาลุ้นกันเลย เราได้ตัวนี้นะคะแถมมีเครื่องมือมาให้ด้วยนะคะ ไหนหมดยัง อ่ะแล้วก็มีอันนี้อีก หมดแล้วค่ะ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะว่า ต่อแล้วจะเป็นยังไง
นี่นะครับขาไดโนเสาร์
อันที่หนึ่งอันนี้นะคะแล้วก็
A few moments later.
ปิ้ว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 
กัปตันติด ปิ้ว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 กัปตันยังติดยังไม่เสร็จนะคะขอตัวไป ติดก่อนนะครับแค่นี้นะครับ
ต่อไปก็ตาข้าวหอมแกะนะคะต่อเรามาแกะของข้าวหอมกันเลยค่ะ นี่ อันนี้มีกระเทป อันนี้จะมีกระเทปปิดนะคะ เอาดูอันสีม่วงกันเลยดีกว่า สีม่วงก็จะเป็น ลงข้างล่าง อันนี้ข้าวหอมยังไม่รู้เลยนะคะว่าเล่นยังไง ส่วนอันนี้ก็คือลงข้างล่างเหมือนกัน เราจะมาแกะกันเลยดีกว่าว่าเขามีฐานให้ไหม ไม่มีฐานสองก้อน อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ ตามเวลาไป
ข้าวหอมนะคะก็จะเลือกบัตรสี ม่วง ใส่เข้าไป นี่ป่ะ ปิดเปิดอยู่ที่นี่นะคะ on off ปิดเปิด แล้วจากนั้นเราก็จะกดตรงนี้นะคะ ปุ่มใหญ่ๆเนี่ยวงกลมปุ่มใหญ่ๆนะคะ ว่าเราจะต้องเลือกด่านและดูที่หน้าจอด้วยนะคะ เลือกด่านว่าเราจะเอาด่านไหน มีรถแข่ง มีตัวเกมตัวต่ออะไรประมาณนี้นะคะ และจากนั้นเราก็กดปุ่มตัว R ตัว E ตัว S ตัว E ตัว N นะคะ ตัว T นะคะ คำว่า reset นะคะ กดลงไปแล้วเราก็สามารถเลือกเล่นได้เลยค่ะ ถ้าจะซ้ายขวาบนล่างกดตรงนี้นะคะ นี่ ถ้าเราอยากเล่นนะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ อันนี้สีม่วงข้าวหอมใส่ไปแล้ว มีสีม่วงสีเขียว สีฟ้า สีแดงนะคะ ถ้าเราอยากเล่นเกมไหนนะคะเราก็นี่ตามลูกศรนะคะ หยอดใส่ลงไปนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วกดปุ่มเริ่มนี่นะคะนี่ปุ่มเริ่ม และกดที่เลือก จากนั้น reset จากนั้นแล้วก็เล่นได้เลยค่ะ ข้าวหอมนะคะก็จะมารีวิวอันต่อไปเลยดีกว่า อันใหม่นะคะ อันนี้คือเกมเศรษฐีค่ะ ข้าวหอมนะคะก็จะมา
จับแม่
ไอ้นี่กันเลยในดีกว่านะคะ แกะ อันนี้นะคะราคา100 บาทนะคะนี่
โอ้ยคุณตา
แกะกันเลยค่ะ เราจะมาดูกันดีกว่านะคะว่าในนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันเลย
คุณตาแล้วโดนไหนจุ๊บบอง
ว้าว อันนี้นะคะจะไม่ใช่แกะเหมือนกล่องไม่ใช่นะ อันนี้นะคะก็คือเราต้องแกะตรงนี้ มันจะเป็นฝา นี่ว้าว อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคู่มือในการเล่นนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นไม้แบบนี้นะคะ เป็นแผ่นนะในการเล่นส่วนอันนี้ก็จะเป็นบัตร อันนี้บัตร ล่าขุมทรัพย์นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ คือแลนด์มาร์กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมและลูกเต๋าจากนั้นก็จะมีใบพวกเหมือนจะเป็นสติกเกอร์แถมให้ค่ะ เดี๋ยวข้าวหอมนะคะก็จะมาเล่นในคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ข้าวหอมขอไปอ่านคู่มือก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้านะคะ